กับตอนนี้ลองใช้ไม้กันสั่น แอล คิว สิบแปด ดูนะฮะนี่มันถ่ายแนวตั้งนะ ยังไม่ได้ทดลองถ่ายแนวนอนนะตอนนี้ลองแนวตั้งไปก่อนนะครับ วันนี้จะลองใช้แล้วก็ใช้จักรยาน ตัวนี้ปั่นไปถ่ายไปนะไม่ได้ใช้ไม้นะตรงนี้ โอเค มีเวลาถ่าย ก่อนพระอาทิตย์จะ รับขอบฟ้าไปไกลมากกว่านี้มืดกว่านี้ เดี๋ยวนะ อุ๊ <laughs> มัน ผมยังไม่ได้ ไม้กันสั่น นี่ยังไม่ได้ ปรับแต่งอะไรมากมันก็เลยแบบ เพิ่งแกะ unbox มาเมื่อตอนสักครู่นี้เอง เสร็จแล้วก็ลองเลยยังไม่ได้ adjust ยังไม่ได้โหลดแอปยังไม่ได้นู่นนี่นั่นเลย ก็เอาแบบดิบๆก่อนเนาะ หลังจากที่วันก่อนเนี่ย ไม้กันสั่นตัวเก่าของผมมันก็แบบ มันมีปัญหานะก็ตามที่บอกกันแหละเพราะว่ามันของเก่าแล้วนะมันก็เป็นไปตามอายุขัยของเขาอะนะ ทีนี้ผมก็สั่งไม้กันสั่นตัวใหม่มา แอล คิว สิบแปด ที่ผม unbox ให้ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ผม unbox ไปเมื่อสักครู่นี้เมื่อตอน <laughs> ก่อนห้าโมงเย็นเนี่ยตอนนี้มันห้าโมงเย็นเสร็จๆละ ผมก็พยายามที่จะ ปรับ adjust แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็ ผมผมก็อยากจะทดลองใช้เลยไง <laughs> เลยไม่มีเวลาที่จะมาโหลดแอปแล้วก็มานั่งศึกษาข้อมูลนะฮะ ว่าปรับถ่ายแนวนอนยังไงอะไรยังไงผมก็เลยต้องถ่ายแนวตั้งไปก่อนนะเอาแบบ เขาเรียกว่า เอาแบบการใช้งานจริงๆไปก่อนสมมติว่าคนที่แบบว่าต้องการใช้งานด่วนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมา แนะนำอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มันไม่มีเวลา แต่ด้วยความที่ใจร้อนได้ของใหม่อ่ะกำลังเฮออยู่นะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะจากร้าน เอ ไอ Man Shop นะ ซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ แล้วก็จะมีค่าส่งอยู่ อีกหกสิบบาทเป็นพันกับห้าสิบบาทถ้ารวมแล้วนะก็โอเคถือว่าคุ้มอยู่ดีกว่าเราไป เออเดินหาซื้อเองเสียเวลามาก อันนี้เขาส่งถึงบ้านเลย เออสั่งวันที่เจ็ดเย็นนะเจ็ดมกราคมตอนไม่ใช่เย็นสิ <laughs> ทุ่มสองทุ่มละ วันนี้สิบมกราคมก็ถึงละ ที่ว่าเขาก็ไปส่งวันที่แปดนะก็มีเวลาเดินทางอยู่เพราะว่าอยู่ขอนแก่นไง เออก็ตามนี้เลยถือว่าเร็วอยู่นะถือว่าเร็วมากเลยนี่ มาตรง สโมสรวันก่อนเราถ่ายถึงตรงนี้นะ แต่ว่าวันก่อนนี้ก็ตามที่บอกนะ ถ้ามันสั่นเอ้ไอ้ไม้ไงไม้กันสั่นมัน มันใช้งานแบบมีปัญหานะ ว่าจะมา ถ่ายอย่างนี้แหละวันก่อน <laughs> มาถึงตรงนี้เสร็จมันก็หู โอ้ตรงนี้สโมสร อ่ะโอเคผมจะหันรถกลับแล้วตรงนี้มี คนมาวิ่งออกกำลังกายผมก็ได้ปั่นจักรยานด้วยนี่ เห็นไหมฮะ นะให้เห็นบรรยากาศเย็นๆเนาะ ให้รู้ความแตกต่างมันนะหลังจากที่วันก่อนมาแบบ ไม่มีอะไรเลย มีไม้กันสั่นแบบ ตัวเก่าอ่ะ ใช้มาตั้งแต่ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ตีเข้ามา ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อย ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก สามปีแล้วคุ้มแล้วตอนนั้น ถือว่าคุ้มแล้ว พันแปด แต่ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตีว่าพันหนึ่ง ค่าส่งอีก หกสิบ ก็เป็น พันห้าสิบ ตีว่าพันเศษ เดี๋ยวนี้มันถูกมากแล้วเมื่อก่อนโอ้สามสี่พันตอนผมผมซื้อตัวแรกๆอะสี่พันกว่าสี่พันเก้าผมก็ยังซื้ออยู่นะ แล้วก็มา สองพันกว่าบาททีนี้ เนี่ยผม ผมว่าเขาโอเคอยู่นะผมยังไม่ได้ชาร์จแบตยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม unbox มาแล้วก็ จับ จับมือถือยัดใส่แล้วก็ลองทดลองถ่ายเลย ดูดิ แบตยังไม่หมดเลยยังถือว่าเขา ก็ จะชาร์จมาเต็มหรือไม่เต็มผมไม่รู้อ่ะจะอันอันนี้คือหมายถึงว่าจากโรงงานเขานะที่เขาเอ่อ ใส่ห่อมาเลยนะ แต่ก็ถือว่า มันเป็นการ unbox มาโดยเรายังไม่ได้ชาร์จแต่สามารถมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งอะนะ คือหมายถึงว่าปริมาณแบตที่มันมากับตัวเครื่อง ทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้จับมันชาร์จเลยนะ ผมก็ถือว่าโอเคนะ นี่ ไอการก้มเงยเนี่ยเรา <laughs> เราต้องก้มเงยเอง โอเค ผมจะออกไปนะทาง ทางทางด้านนี้ดูแต่ว่าตรงนี้มันจักรยาน ไม่อยากไปปั่นขวาแล้วก็ไม้กั้นแต่ว่า ก็เหมือนกับคนเดินเข้าออกเป็นเหมือนทางคนเดินเนี่ย แต่เอาส่วนมากก็โอเคอยู่ ว่าก็โอเคอยู่การก้มเงยอาจจะ มันก็ เพราะว่ามันเป็นไม้กระสัดแบบหนึ่งแกนไงมันไม่ใช่แบบสามแกนมีขึ้นขึ้นบนลงล่างแกนหนึ่งซ้ายขวาแกนหนึ่งแล้วก็ให้นิ่งอีกแกนหนึ่งไง เออ <laughs> ได้ครับสวัสดีครับ นี่ ได้ของไหมได้ของไหม ลองลองลอง ไปนาหมู่บ้านก่อน นะฮะนี่ก็โอ้โห นี่ เดี๋ยว ถ้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะชาร์จให้มันเต็มเลยนะเออชาร์จให้มันเต็มเลยคืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไป ปั่นแล้วก็ แนะนำ พาไปปั่นดูบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะ เออแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะต่างๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะโอ้โหสุดยอดเลย มาได้ไกลละแต่ว่าตอนนี้ แบต แบตมือถือก็ยังเหลืออยู่ แบตไม้กันสั่นก็ผมไม่รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่มันยังไม่หมดอับ แต่มันไม่มีแบบขีดเตือนอะไรเตือนที่จะบอกว่ามันหมดหรือไม่หมดมันอาจจะมี ไฟกระพริบกระพริบกระพริบหรือเปล่าแต่ผมก็ยังไม่ได้สังเกตดู เอาเป็นว่า มันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ถึงตรงนี้ผมก็จะหยุดถ่ายแล้ว เพราะว่า มันมีรถ จริงๆมัน เออเอ้ย เอามือจับใส่ตรงนี้นะ มันก็สั่นอยู่ไหม เอามือนึงจับแฮนด์รถมันก็สั่นอยู่โอเค มือนึงต้อง ปล่อยแบบฟรีเลยนะ นี่ โอ้ ไปก็ โอเคครับผม ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ